พามาชมผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาครับ โอ้ นี่ผลิตภัณฑ์แฮนด์เมดครับ งานแฮนด์เมด ทำจากมือครับ อันนี้ไงครับ อันนี้ เนี่ย
กระเป๋าใบพัดก็
ฮะ
นั่น นั่นสายมันเจ้า
สายกระเป๋า แล้วนี่คือกระเป๋ากะ
ฮะ
นี่ครับ
นั่นน่ะใบพัด
อันนี้ใบ
พัดเจ้า กระเป๋าใบพัด
กระเป๋าใบพัด
เดี๋ยวเปิ้นพับมาอย่างนั้น ขนมกะหรี่ปั๊บนะ
<laughs>
เห็นปะ
เอ้ย เป๋นชุดมันกะ
ฮะ
เป๋นนี่กะ
เจ้า ชุดมันอะ
พิมพ์มันจะเป๋นใบพัดลมเนี่ย เอามาเป๋น
สายมันเอาใส่นั่นน่ะ กระเป๋า
แล้วก็นี่ก็เอามาพับ
อันนี้กี่บาทครับนี่
กระเป๋านั่นใบละ 80
อันนี้ใบละ 80
แบบเนี้ย ก็จะไปบุผ้าไปหยัง
นี่เหรอ
ผ้าใส่สาย
หยังก็ คางหมู
คางหมู
กระเป๋าคางหมู 80 เหมือนกั๋น
อันนี้ใบ 80 บาท อ๋อ
นั่นใบละ 90 กับใบละ
อันนี้เฮาบ่ได้ใส่สายแต่นี่แหละ
ได้ใส่เจ้า มันไปใส่เอง
อ๋อ มันไปใส่เอง
ใส่เองหมดอะ
80 บาทกะ อันนี้พร้อมขายหรือยังนี่
ก้าตั๋วนะ
พร้อมแล้วเจ้า เจ้าก็จะมาเอาบึดนี่แล้ว
เอา เดี๋ยวผมเอาอันหนึ่ง
เปิ้นคิดเงินเรียบร้อยแล้วเจ้า
<laughs>
ได้ใบพัด
เออ
เปิ้นมีออเดอร์ของเปิ้น
อ๋อ มีออเดอร์
เจ้า
ใบละ อันนี้ใบ 80 อันนี้ก็ 80
ใบใหญ่นะ 90
อ๋อ
80 แล้วก็จะไปบุผ้า
เดี๋ยวมาชมกัน
มันไปใส่ซิป
เดี๋ยวมาชมการทอครับ
ใส่ซิปใส่สายแหมหลายอย่างอยู่
โอ้ เนี่ยกะ
เจ้า อันนี้ใบละ 80 บาท
นี่ใบละ 80
อันนี้ยังใบละ 70 ไหน อันนี้ใบละ 60 นี่กระเป๋าแบน นี่ก็ออเดอร์
เออ นี่ใบละ 60
60 บาท ออเดอร์เปิ้นมาหมด มาหลายร้อยใบ
เหมือนนะครับ กว่าจะได้แก่นหนึ่งนี่
โอ้ เปิ้น
ชั่วโมงปลาย 2 ชั่วโมง
ประมาณ 2 ชั่วโมงได้
วันหนึ่งจะได้สองสามแก่น
1 วันได้ 2 ถึง 3 แก่น
อันนี้เจ้าได้
นี่เอาไปส่งตี้ไหนครับ
ส่งบ้านแม่กำนันฟองศรี มันสันป่าม่วง
อ๋อ สันป่าม่วง สันป่าม่วงใต้นี่นะ
บ้านแม่กำนัน
อันนี้คือใบผักตบนะครับเนาะ
เออ นี่ผักตบ อันนี้มันสั้นเอาไว้ต่อ สียาวๆ กว่านี้
นี่ไปเก็บเอากว้าน
ไปเอา
ต้องไปหนีดมั้งครับนี่
มันได้หนีด
หนีดแล้ว
ตัดเป็นเส้น
ถ้าเป็นเส้นเป็นเส้นได้
อ๋อ สานเป็นเส้นเป็นเส้นนี่เลยเหรอ
มาดิบเขาก็ตากนั่นก็
นี่แบบไปเอาคนเดียว บ้านนั้นแม่จั่ว ของตาแม่จั่ว
ตากแล้วก็แห้งก็เอาอบ
หรือว่า อันนี้เขาไปเซาะคนเดียวกะ
เซาะ ไปเซาะคนเดียว เซาะคนเดียวมันจะ อันนี้กำไรดีหน่อยนะ ถ้าเขา
<laughs> นี่เขามาส่งนี่
ซื้อ แปงกิโล
เอาไว้แป๋งส้าง
มันยาวกิโล 65 ก่อนมันแห้ง
อ๋อ ถ้าแห้งแล้วกิโล 65
กรุงเทพฯ ปุ้นก่อนนะ
นี่นะ
บัวลอยสุพรรณปุ้นนะ
แต่บ่ได้จะมีขาย มีสักแก่นเลย
มี อันนั้นเปิ้นโอนตังค์มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเปิ้นก็มาเอา
นั่น เป็นยัง เป็นยัง
ถ้าบ่ได้อู้ ถ้าบ่ได้อู้กันกับเจ้านี่ก็จะปันได้อยู่
ถ้าเปิ้น
ปุ๊กเป็นปุ๊กเลยนะ ผักตบชวานี่เนาะ
นี่มันสั้นนะนี่เนาะ
เอ๊ะ ที่บ้านผมมันยังมาก้านสั้นปุ๊กลุกนะ
อ๋อ นั่น
น่าแหมพันธุ์ยะ
มันบ่ขึ้น
ก้าน มันขึ้นก้าน
เจ้า
มันจะเป็นหน่วยปอกลัก
อันนั้นจะเป็นบัวลอยลอย อยู่บ้านไหนกันเจ้า
ผมอยู่วังเหนือนะครับ
อยู่วังเหนือ
ไปขอนี่ไงครับ ที่เอามาตากนี่นะ
เจ้า
ผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา โอ้ นี่ผักตบ
วัสดุดี อันนี้วัสดุแดงแห้ง แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว
3 วันมันก็แห้งนี่ ประมาณ 3 วันครับเนาะ
3 วัน
โอเคครับ
3 วัน 4 วันแห้งก็อบ
เบอร์โทรหยังครับ
083
083
762
762
1438
1438
เจ้า
จื้อหยังครับ
ตุ๋ยเจ้า
จื้อตุ๋ยเนาะ เจ้า เดี๋ยวแผกรุงเทพฯ กรุงไทยหันใส่ก็ได้โทรมาลุ่มๆ
ป้าไปซื้อมาจากกันนั้น
เออ ครับ ครับ
มันใส่ทรงแบบนี้มันได้บุผ้า
มันได้บุผ้า มันได้ลงกาวลงแลกอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าเปิ้นไปบุ เขาก็ส่งที่